ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน 2566 สำหรับชาวราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม ด้านการงาน ความเหน็ดเหนื่อยของคุณจะได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง คนผิวขาวเป็นชายชาวต่างแดน หรือวัยกลางคน จะทำให้คุณมีมุมมองที่แปลกใหม่ ในช่วงนี้ควรทำจิตใจให้สงบ หลีกเลี่ยงปัญหาที่ชวนให้ปวดหัว คุณมีโอกาสในการพักงานหรือพักร้อนในเดือนนี้ด้วย ด้านการเงิน สถานะทางการเงินของคุณจะมั่นคงขึ้น การได้รับโอกาสในการกู้ยืม และคุณจะได้รับข่าวดี มีโชค มีลาภค่ะ ด้านความรัก คนโสด ที่ยังไร้วี่แววจากคนข้างเคียง ในเดือนนี้จะมีการตกลงเป็นมิตรกับใครบางคน ถึงขั้นใช้คำว่าแฟนแทนเพื่อนซะแล้ว เพราะความที่คุณมีมิตรภาพแบบพอดี ไม่มีพิธีรีตรองมากมาย คุณจะชนะใจเพื่อนคนนี้ของคุณได้ค่ะ สำหรับคนมีคู่ คุณและหวานใจต้องระวังความขัดแย้งบางอย่าง ที่อัดแน่นมานานอาจจะระเบิดออกมาเหมือนระเบิดเวลา ต้องพยายามผ่อนหนักเป็นเบา ทุกอย่างไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิด ถ้าคุณประนีประนอมเสียบ้างค่ะ ด้านครอบครัวและสุขภาพ ขอให้ระวังเรื่องของสุขภาพที่ไม่ค่อยจะแข็งแรงนัก อารมณ์ที่ร้อนระอุของคนในครอบครัวจะส่งผลให้เกิดอาการเจ็บป่วย อาจจะมีการแพ้อากาศและอาหารเป็นพิษ กลางเดือนไปจะมีสิ่งใหม่เข้ามาในครอบครัว อาจจะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในครอบครัวค่ะ หากช่วงนี้คุณรู้สึกไม่สบายใจ ลองทำบุญบริจาคหนังสือ ตำราเรียน ถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร หรือมอบทุนการศึกษาให้แก่ผู้ด้อยโอกาส ก็จะช่วยเพิ่มบุญบารมี สร้างความเจริญก้าวหน้า ทำให้เกิดสติปัญญาที่ดีในการแก้ไขเรื่องปัญหาต่างๆได้อย่างเฉียบคมขึ้นค่ะ ขอให้เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอบคุณค่ะ